โกเกงเซซานเนี่ยมาตั้งแต่อายุยังไม่ถึง5 ขวบเพราะครูผมเนี่ยมาอบรมที่ศิลปากร เพราะฉะนั้นเนี่ยครูที่ศิลปากรที่ไปสอนเพาะช่างมองเห็นผมผู้ซึ่งเป็นยอดฝีมือเนี่ยแล้วก็เรียกผมเข้าไปบอกว่า คุณอ่ะเป็นคนที่มีแต่ฝีมือคุณไม่มีความคิด คุณไม่มีปรัชญาคุณเขียนรูปเนี่ยไม่มี เขาเรียกว่าไม่มีสปิริตผมก็ไม่รู้ว่าไอ้สปิริตมันคืออะไรเป็นผีหรือเป็นอะไรก็ไม่รู้แต่ว่ารูปของคุณอ่ะไม่มีสปิริตมีแค่ฝีมือ เป็นพวกที่ฝีมือดีสี่ห้าวาเอาไปถูกระทะเอาไว้ปากกระทะเอาไปทำอะไรก็ไม่ได้เอามัดไว้ตามข้างถนนเขียนรูปอะไรแบบนี้คุณเขียนไปเถอะอีก500ชาติมีแสงคุณก็ไม่ได้เป็นศิลปิน ผมก็ไม่เข้าใจว่ามันเป็นยังไงนะไอ้ศิลปะเนี่ยผมก็ว่าผมเขียนเหมือนเขียนอะไรขนาดครูในชั้นผมเนี่ยเมื่อผมอยู่ปี3เนี่ย อาจารย์ผมเนี่ยชื่นชมฝีมือผมเป็นอย่างที่ยิ่งเคยแนะนำบอกว่าเนี่ยนะมีศิลปิน2 คนคนหนึ่งเนี่ยมันเขียนรูปชนิดที่ว่าพอมันเปิดรูปของมันออกมาแล้วเนี่ยมันเขียนรูปผลไม้เป็นหุ่นนิ่งนกเนี่ยบินมาจิกผลไม้ของมันในรูปแล้วอีกคนหนึ่งบอกว่ากรรมการบอกเอ้าเปิดรูปคุณสักทีดิเอามาให้เอาผ้าคลุมไว้ทำไมปรากฏว่าคนนั้นน่ะเขียนผ้าคลุมรูปเป็นผ้าขนาดกรรมการยังไม่รู้เลยเป็นผ้าจริงอะไรเงี้ยก็ชื่นชมยินดีกันถึงขนาดนี้นี่พูดถึงเรื่องฝีมือ แล้วพอผมอยู่ปี3เนี่ยก่อนที่จะเข้าศิลปากรเนี่ย อาจารย์ผมซึ่งคร่ำเคี่ยวกรำผมมาตั้งแต่ปี1ก็บอกเธอเป็นคนที่มีฝีมือเยี่ยมยอด วิชาเขียนภาพคนเหมือนที่เราเรียกทับศัพท์กันว่า portrait เนี่ย เธอเขียนได้เหมือนมาก ครูติอย่างเดียวน่ะมันหายใจไม่ได้ ซึ่งผมก็คิดว่านี่ก็เขียนมาได้ตามทุกคนแต่ครูที่มาจากศิลปากรมาบอกผมบอกว่า คุณน่ะเป็นช่างฝีมือ หมาไม่แดกคือคุณไม่มีวันที่จะเป็นศิลปินได้คุณอย่างมากคุณก็ได้แต่เขียนรูปภาพประกอบรูปเหมือนอะไรเงี้ยคุณมีวิธีเดียวคุณต้องไปกลับชาติมาเกิดใหม่เพราะว่าคุณไม่ได้เรื่อง ผมก็จึง พยายามที่จะมาเข้าศิลปากรว่าเผื่อว่าไอ้ศิลปะเนี่ยมันเป็นยังไงแล้ววันดีคืนดีครูเขาก็พาผมมาดูงานศิลปกรรมแห่งชาติตอนนั้นผมอยู่ปี2ผมอายุ15พามาดูงานศิลปกรรมแห่งชาติอาจารย์เฟื้อผู้ซึ่งได้รางวัลที่1ในสมัยนั้นน่ะเขียนรูปคนหัวขาดไปครึ่งหนึ่งแล้วก็ใส่เสื้อดำ ใส่เสื้อสีชมพูกับกระโปรงดำ เขียน สมัยนั้นวิธีที่พวกผมเรียกคือเอาตีนเขียนคือ ขุดขุดขีดยังไงก็ไม่รู้เลอะเทอะไม่ได้เรื่องเลยอะไรเงี้ยแต่อาจารย์เฟื้อได้รางวัลที่1ศิลปกรรมแห่งชาติผมก็ไม่รู้เรื่องอะไรผมก็จึงอยากจะรู้ว่าไอ้ศิลปะจริงๆอ่ะมันเป็นยังไง ผมก็เดินทาง ผมเดินด้วยเท้าจากเพาะช่างมาสอบเข้าศิลปากร แล้วผมก็ มาเข้าศิลปากร เวลาผ่านไป5 ปีเนี่ยใน3 ปีแรกอะผมไม่ได้เรียนกับอาจารย์ฝรั่งเพราะอาจารย์ฝรั่งสอนอยู่ในชั้นปี4ปี5อาจารย์ฝรั่งก็ให้ลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยมาสอนผมตั้งแต่ปี1ผมก็มาจาก พอช่างคือเป็นคนที่เป็นยอดฝีมือ และเขียนรูปที่เป็นยอดฝีมือน่ะผมก็ได้คาบเส้นทุกครั้ง แล้ววันดีคืนดีอาจารย์ก็ได้มาตรวจบ้างอาจารย์ก็เห็นผมว่าฝีมือดีเสียเข้าว่าอาจารย์ก็เรียกผมเข้าไปจะเรียกผมว่านายคนภูเขาเพราะผม มาจากเชียงรายอาจารย์บอกว่านายคนภูเขานายเป็นคนที่มีฝีมือแต่ว่านายไม่มีความคิดนายไม่มีอารมณ์นายไม่มีที่มาของความบันดาลใจนายไม่มีปัจเจกภาพส่วนบุคคลนายมีความเชี่ยวชำนาญในเรื่องเทคนิคเพราะฉะนั้นถ้านายดักดานอยู่อย่างเงี้ย นายเนี่ย เอาเป็นปุ๋ยก็ไม่ดีเอาไปฆ่าให้ตายแล้วไปทำปุ๋ยเนี่ยต้นไม้ก็จะบ้าใบไม่ออกลูกออกผลเพราะนายได้แต่โง่แล้วขยันถ้าโง่แล้วอยู่เฉยๆเนี่ยก็ยังดีแต่นายโง่แล้วยังขยันอีกต่างหากเพราะฉะนั้นเป็นอันตรายมากเลย ก็พอผมขึ้นไปอยู่ปี 4เนี่ยอาจารย์ก็ เรียกผมเนี่ยเข้าไปตักเตือนเป็นอย่างที่ดียิ่งเพราะว่า อาจารย์บอกว่าขอให้ไปทำอะไรที่ผิดๆมาเพราะว่านายทำอะไรที่ถูกหมดแล้ว ฉันก็เคยได้ให้คะแนนอะไรตามสมควรแล้วแต่ตั้งแต่นี้ไปเนี่ยขอให้นายทำอะไรทุกอย่างที่ผิด ฉันจะได้บอกว่ามันผิดที่ตรงไหนมันผิดยังไงเพราะนายทำแต่ถูกต้องเป็นเรียกว่าเป็น academic เป็นคนที่ทำถูกต้อง โง่และยังขยันด้วยซึ่งแย่มากเลยต้องเอาไปทำปุ๋ยก็ไม่ดีใบไม้ก็มีแต่ใบไม้ไม่ออกผล ผมก็ตั้งหน้าตั้งตาทำอะไรที่พิลึกกึกกือทำอะไรที่ไม่เหมือนผู้เหมือนคน อย่างดียิ่ง เป็นเวลา1 ปีเต็ม ทันทีนั้นนะผมเกือบจะบ้าละห่ำเข้าไปจนกูไม่กลับแล้วอะไรเงี้ยคือว่าบางครั้งบางคราวก็ได้นั่ง ไม่ได้เถียงกับอาจารย์หรอกแต่ว่า ออกความคิดเห็นว่าวิธีที่อาจารย์คิดนั่นนะเป็นวิธีคิดแบบฝรั่งผมขอคิดแบบตะวันออกจำได้ว่าเวลาไปเขียนรูปอยู่ที่ ประจวบคีรีขันธ์ ก็ได้คุยกับอาจารย์เรื่องพระอาทิตย์ขึ้นแล้วก็พระอาทิตย์ตกแล้วเขียนแบบที่เรียกว่า impressionist หรือความประทับใจเหมือนโมเน่เขียนอะไรเงี้ยแล้วผมบอกว่าผมเคยเขียนแบบนี้มาแล้ว ผมเนี่ยอาจารย์ก็เคยให้คะแนนผมแล้วเนี่ยผมไม่เคยคนอื่นเนี่ยเขาได้คะแนน100นะฮะคนที่ยอดฝีมือผมไม่เคยได้100ฮะผมมีแต่ได้100บวกนะฮะทุกวิชาเลยเพราะว่าบอกแล้วยอดฝีมือเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจึงปลอมไว้ว่า ถ้าผมเขียนแบบของผมเนี่ยผมเขียนสำรับนี้ไว้ผมดูเอง ถ้าผมเขียนเพื่อจะเอาคะแนนเนี่ยผมรู้ว่าอาจารย์คนนี้เขาชอบแบบนี้ ผมก็แกล้งเอาตีนซ้ายผมเขียนบ้างเอาตีนขวาผมเขียนบ้างเพื่อที่มันจะได้คะแนนอย่างที่ครูเขาชอบแล้วสำรับที่ครูชอบผมก็เอาตีนซ้ายตีนขวาทำแล้วสำรับที่ผมชอบผมก็มือผมเขียนแล้วผมก็เอาไว้ดูต่างหากอะไรผมก็ทำมาอย่างเงี้ยบอกเขาผมปลอมได้จะให้ผมเหมือนใครผมก็ทำได้แต่ผมไม่อยากทำเหมือนคนนั้นคนนี้ผมอยากทำเหมือนตัวผมเอง ครั้นผมอยู่ปี 4เติบโตขึ้นมาแล้วเนี่ย ผมก็ได้คุยกับอาจารย์ก็ได้นั่งโต้เถียงหรือว่าออกความคิดเห็นกันเนี่ยตั้งจำได้แต่ว่าวันศุกร์ตอนเย็นนั่งโต้เถียงกันไป จนเผลอมาอีกทีเนี่ยเป็นวันจันทร์ตอนบ่ายอาจารย์ก็บอกว่าฉันจะต้องกลับไปสอนหนังสือที่มหาลัยแล้ว ฉันได้คุยกับนายมาตามสมควรแล้วนั่นเป็นสิ่งที่ตั้งแต่วันศุกร์ตอนเย็นเราลืมไปเลยว่ามันมีวันเสาร์อาทิตย์ด้วยแล้วมีวันจันทร์ด้วยอาจารย์ก็เลยต้องกลับเพราะฉะนั้นก็มีลูกหาบเนี่ยคอยเอาข้าวเอาน้ำมาส่งว่า มันจะงัดเอาไม้ไหนอาจารย์จะพูดเรื่องอะไรในโลกนี้ตลบโลกกันมาคุยกันเลยเอาตั้งแต่อียิปต์มาเมโสโปเตเมียมาจนกรีกโรมจนกระทั่งพุทธศาสนาโซโรอัสเตอร์มาจนถึงพุทธศาสนานิกายต่างๆแล้วก็มาถึงเซน มาถึงเชนมาถึงทุกศาสนาคริสเตียนตั้งแต่อยู่ใต้ดินอยู่ในแคตาคอมจนกระทั่งขึ้นมาเป็นศาสนาที่ยอมรับกันอยู่บนดินแล้วโป๊ปองค์ไหนองค์ไหนจนกระทั่งถึงวูดูอะไรอินคาเปรูคุยกันหมดเลยใช้เวลาผ่านไป ในที่สุดอาจารย์ก็ล้มตายลงหลังจากที่คุยกันมากมายเหลือเกินแล้วอะไรเงี้ย เมื่ออาจารย์ล้มตายลงเนี่ยผมขึ้นอยู่ปีห้า ผมขึ้นอยู่ปีห้าเนี่ยผมก็ตั้งตัวเป็นศิลปินใหญ่เพราะว่า ไม่มีอาจารย์แล้วเนี่ยไม่มีใครไม่มีเชื่อถือใครอีกแล้วในโลกนี้ ก็ จริงๆมันน่าจะเป็นหกก๊กเหมือนสมัยที่กรุงแตกในปี 2310 แต่ว่านั่นมีตั้งหกก๊กมีสุกี้พนายกองมีกรมหมื่นเทพพิพิธมี เจ้าเมืองจันทบุรีมีใครตัวไม่ใครนะแต่ว่ามีเจ้ากรุงธนด้วยทีนี้ในชั้นผมเนี่ย มันก็มีอยู่6คนแต่ว่ามันมีคนที่มาจาก60คนตอนแรกที่เข้าไปอยู่ชั้นปี1 14คนแล้วมันตกกิ้งตกเกือกรวมกันมาเข้า เรียนที่ว่าเพื่อจะขึ้นในชั้นปี4เนี่ย ได้เรียนเนี่ย3คนแล้วมันตกค้างอยู่นั่นอีก3คนรวมกันเป็น6คนดังนั้นทุกคนก็เป็น6ก๊กผมเป็นหนึ่งใน6ก๊กอันนั้นผมตั้งตัวเป็นศิลปินใหญ่ไม่ขึ้นอยู่แก่ใคร แล้วก็ผมก็ไปเรียนวาดเขียนต่อที่ต่างประเทศ โดยหวังว่าจะได้รู้ว่าไอ้รูปเขียนที่มันเป็นยังไงไอ้ศิลปะนั้นมันเป็นยังไงเพราะมาตลอดเวลาที่ผมเรียนศิลปากรนะผมรู้แต่ว่าเพลงของศิลปากรอันหนึ่งมันบอกว่า ศิลปินอยู่เพื่ออะไร แล้วก็มันไม่มีคำตอบหรอกเพลงมาร้องว่าศิลปินอยู่เพื่ออะไรแล้วก็ตอบไปว่ายืนยงเพื่อจะลงสิ่งไหนศิลปินอยู่เพื่ออะไรยืนยงเพื่อจะลงสิ่งไหนแล้วก็มันก็มีแค่นี้ผมก็เลยไม่รู้ว่าถ้าคนมาถามบอกศิลปินอยู่เพื่ออะไรยืนยงเพื่อจะลงสิ่งไหน ก็มันก็มีแค่นี้แล้วหลังจากนั้นผมก็ไปเรียนวาดเขียน ที่เนเธอร์แลนด์ แล้วผมเปลี่ยนชั้นทุกปีอ่ะหมายความว่าในปีหนึ่งเนี่ยผมอยู่ที่โรงเรียนที่เนเธอร์แลนด์ในปีสองเนี่ยผมไปเรียนที่ฝรั่งเศส คือผมย้ายโรงเรียนไปเรียนที่ฝรั่งเศสไปเรียนที่เรียกว่างานศิลปะของความฟุ้งฝันเรียกว่า Romanticism ผมก็ไปเรียนศิลปินคนเดียวที่ผมชอบมากคือเจอริโคที่เขียนเรื่องแพแตกผมก็ไปอยู่ที่ลูฟ แล้วในปีที่3อ่ะผมก็ย้ายจากเยอรมันไปอยู่ที่เยอรมัน ไปอยู่จากโรงเรียนของผมตอนแรกผมอยู่ที่อัมสเตอร์ดัมก่อนเนเธอร์แลนด์แล้วผมย้ายไปที่ฝรั่งเศสในปีที่2ในปีที่3ผมย้ายไปอยู่ที่เบอร์ลิน แล้วผมก็ไปเรียน ผมเป็นลูกศิษย์ของฮันบาลดุงเกรียนซึ่งเป็นศิลปินที่ผมชื่นชม แล้วผมในปี 4ผมกลับมาอยู่ที่เนเธอร์แลนด์ ผมมาเป็นลูกศิษย์ของคนที่ผมชอบอยู่3คนคืออันที่1คือแวนก๊อกอันที่2ก็คือ ศิลปินที่ย้ายไปจากเมืองฮอลแลนด์เนี่ยไปอยู่ในยุโรปก็คือคาเรนเอเปลอีกคนหนึ่งก็คือคนที่มีชื่อเสียงอยู่ในยุโรปเลย2คนก็คือวิลเลียมเดอคูนิง อีกคนหนึ่งก็คือเปียตมอนเรียนคนพวกนี้เป็นรุ่นพี่ผมในมหาลัยที่ผมเรียนอยู่ทั้งสิ้น หลังจากที่ผมเรียนวิธีคิด วิธีการทำวิธีการต่อสู้ดิ้นรนของคนพวกนี้แล้วผมก็กลับไปเรียนอีก3คนที่ผมชอบมากคือ ปีเตอร์บอยเกล the Elder ปีเตอร์บอยเกล the Younger สองคนพี่น้องซึ่งเขียนหอคอย ที่ยิ่งใหญ่ของโลกในสมัยก่อนแล้วก็อีกคนหนึ่งก็คือ เยโรมฮิโรนิมุสบอชซึ่งเป็นคนเขียนรูปในชีวิตแต่เขียนรูป3รูปนั้นเขียนเรื่องนรก เขียนโลกสวรรค์และเขียนโลกของกวีและนักดนตรีผมชื่นชมอะไรคนพวกนี้มาก หลังจากที่เรียนมั่งเดินมั่งเดินไปเดินมาอยู่เป็นเวลา6ปี วันดีคืนดี ครูของผมผู้ซึ่ง ก่อนที่ผมจะไปเรียนหนังสือที่ต่างประเทศเนี่ยนอกจากวิชาวาดรูปแล้ว ผมชื่นชมอีกเป็นที่ยิ่งก็คือวิชาภาษา ผมจึงเรียนภาษาอังกฤษเรียนภาษาฝรั่งเศส เรียนภาษาอิตาเลียนเพราะว่าภาษาอิตาเลียนเนี่ยอาจารย์ส่งไปเรียนที่จุฬาเนี่ยตั้งแต่ชั้นปีหนึ่ง เพื่อที่จะได้มาพูดโต้ตอบกับอาจารย์ได้เพราะว่าโรงเรียนเราเนี่ย อาจารย์เนี่ยเป็นคนภาษาอิตาเลียนเป็นชาวอิตาเลียนเพราะฉะนั้นเราก็ต้องใช้ภาษาอิตาเลียนเป็นภาษาที่สองส่วนภาษาอังกฤษนั้นเราก็เรียนของเราอยู่แล้วแล้ววิชาเลือกของผมคือภาษาฝรั่งเศสเพราะฉะนั้นก่อนจะไปเนี่ยผมจึงพูดทั้งฝรั่งเศสและทั้งภาษาอิตาเลียนและภาษาอังกฤษ ทีนี้พอผมไปเรียนที่ต่างประเทศเนี่ยอย่างที่บอกแล้วเนี่ยผมย้ายไปอยู่ที่ฝรั่งเศสบ้างผมย้ายไปอยู่ที่ เยอรมันบ้างผมอยู่ในเนเธอร์แลนด์บ้างส่วนภาษาดัตช์เนี่ยผมไม่เคยเรียนเลย แต่พอผมผ่าน6ปีไปแล้วเนี่ย ผมก็พูดได้เหมือนกับเด็ก6ขวบของดัตช์จะพูด วันดีคืนดีเวลาที่จะเรียนหนังสือต่อไปหรือว่าจะออกไปดีเนี่ย ครูทุกปีเนี่ยเขาก็มาบอกว่าไอ้คนเนี้ยมันควรจะเรียนต่อไปอีกไหมไอ้ตอนแรกผมไม่รู้หรอกเขาพูดเรื่องอะไรผมไม่ได้สนใจเพราะผมพูดภาษาดัตช์ไม่เป็นปีที่2ผมก็ไม่รู้เรื่องเองผมก็เรียนมาเรื่อยพอปีที่5เนี่ยผมพูดรู้เรื่องแล้ว ผมฟังรู้เรื่องแล้ว ครูนั้นเขาก็บอกว่าไอ้หมอเนี่ยมันเป็นคนที่เป็นพิเศษมันเป็นคนเดียวเท่านั้นที่มาจากสยามแล้วตลอดเวลา6ปีที่เราให้มันคิดให้มันเรียนให้มันต่อสู้กับด้วยตนเองเนี่ยมันไม่เคยแสดงให้เราเห็นเลยว่ามันมีความเป็นมนุษย์โอ้มันเป็นทาสที่ปลดปล่อยไม่ไป ดูภาษาทางร่างกายของมันสิมันแต่งตัวเหมือนเราเปี้ยเลยมันเดินลงมาจากแคทวอล์กมันใส่เสื้อของเปียบาแมงมันใส่เสื้อของเปียกาแดงมันแต่งตัวเปียบเลยแล้วมันก็พูดภาษาอังกฤษมันพูดภาษาอะไรอย่างคล่องแคล่ว ภาษาของมันเนี่ยดีจนกระทั่งเราไม่รู้ว่าเนี่ยมันเป็นคนชาติไหนจึงว่ามันมาจากฮาวายมั้งเพราะมันเห็นพูดภาษาอังกฤษคอกแคกอะไรเงี้ย ก็น่าชื่นชม แต่ว่าความเป็นศิลปินความเป็นอะไรของมันเนี่ยมันไม่สำแดงให้เราเห็นแม้แต่น้อยว่า รากเหง้าหรือบรรทัดฐาน หรือว่าจิตวิญญาณของมันที่มาจากตะวันออกเนี่ยมันไม่มีเลย มันเลียนแบบเราหมดทุกอย่าง มันกินข้าวเหมือนเรามันพูดเหมือนเรามันใช้ชีวิตเหมือนเรามันมีค่านิยมการตัดสินใจทุกอย่างเนี่ยเหมือนเราหมดเลย มันเหมือนเรมบรันต์มันเหมือนแวนก๊อกเหมือนโกแกงเหมือนเฮโรนูสวอตเหมือนใครก็ได้เมื่อไหร่มันจะเหมือนมันคือเหมือนเป็นคนไทยเหมือนคนตะวันออกเหมือนกับอะไรบางอย่างที่มันเป็นรากเหง้าของวัฒนธรรมเมื่อไหร่มันจะสำแดงความเป็นตัวตนของมันอย่างนั้นมาให้เราได้ดูบ้าง นี่เป็นสิ่งที่น่าสมเพชเราเลี้ยงมันมาเป็นเวลา5 ปีเสียข้าวสุกข้าวสารเลี้ยงมันมาอย่างดีแล้วโรงเรียนผมเป็นโรงเรียนที่ร่ำรวยมากเลยในโลกนี้ไม่มีโรงเรียนไหนอีกแล้วในโลกนี้ขอบอกผมเคยไปมาหมดอะทั่วโลกนี้ที่เรียนศิลปะเนี่ย โรงเรียนผมเนี่ยที่อื่นเนี่ย ในสมัยโน้นได้เงิน500 บาทเนี่ย 5,000 บาทเนี่ยต่อเดือนโรงเรียนผมเนี่ยได้เดือนละ10,000 บาท แถมยังมีสีฟรีมีผ้าใบฟรีซื้ออย่างเดียวนะคือพู่กันมีนางแบบส่วนตัวมีนายแบบส่วนตัวเมื่อเรียนไปแล้วเนี่ยสามารถขึ้นไปอยู่มีห้องปฏิบัติการ ถึงฤดูหนาวมีเสื้อกันหนาวให้ มีเนยแข็งไว้ให้กินให้ท่องเที่ยวเวลาในปิดเทอมเนี่ยให้กันอย่างเต็มที่เพราะว่าบ้านเขาเนี่ยไม่ว่าเรมบรันต์ก็ดีแวนก๊อกก็ดี เฮโรนิมุสบอสก็ดีหรือว่าเรียนเดอะคูนิงหรือเปตมอนเลียนเนี่ยหนีออกจากเนเธอร์แลนด์ไปอยู่ที่อื่นหมดเลยเพราะฉะนั้นประเทศชาติของเขาเนี่ยจึงพยายามรักษา ทนุบำรุงแสงเพลิงทางวัฒนธรรมด้วยการช่วยเหลือคนพวกนี้ให้เรียนศิลปะ แต่ปรากฏว่าเมื่อผมไป5 ปีแล้วเนี่ย ผมสำแดงความเป็นทาสที่ปลดปล่อยไม่ไปตามแบบของคนที่มาจากประเทศด้อยพัฒนาคืออยากเป็นฝรั่งคืออยากทำเป็นฝรั่งเงี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ยมีครั้งหนึ่งเนี่ย นางข้าทาสบริวารผมที่รับใช้ผมมาเนี่ยถามผมบอกว่า ตอนที่คุณอยู่ที่ในต่างประเทศน่ะ คุณทำอะไร ผมเดินไปเดินมาแล้วผมก็ไปซื้อเสื้อผ้าแถวเปียบาแบงมาใส่แล้วบอก แล้วคุณทำไงบอกผมซื้อมาตัดแขนตัดขาเพราะว่าตัวผมเตี้ยหมอกหรอก คนที่สูง170 เซนเนี่ยเป็นคนที่เตี้ยที่สุดในเนเธอร์แลนด์เพราะคนชาวเนเธอร์แลนด์หรือคนพวกอารยันทั้งหลายเนี่ยมันสูง180ขึ้นไปมัน6 ฟุตทั้งนั้นเพราะฉะนั้นเมื่อผมไปซื้อเสื้อผ้าจากมันเนี่ยผมต้องซื้อมาตัดแข้งตัดขาทิ้งเพราะว่ามันจะได้ผมใส่เสื้อผ้ามันได้ฉะนั้นเวลาที่ผ่านไปเนี่ยผมก็มัวแต่วิ่งตามว่า ดูร้อนดูหนาวดูใบไม้ผลิดูใบไม้ร่วงคนเขาแต่งตัวกันยังไงเขาทำเป็นฝรั่งแล้วครูมันก็มองผมด้วยความสมเพชว่า นี่คือไอ้ทาสที่ปลดปล่อยไม่ไป นี่พอผมฟังอย่างนี้ได้ในปีที่5แล้วเนี่ย ผมเริ่มรู้จักว่าวิธีคิดของฝรั่งเนี่ยมันไม่ได้คิดแบบนี้เราไม่ควรจะไปเขียนแบบฝรั่งปิกัสโซมีคนเดียวมิเกลันเจโลดาวินชีมีคนเดียวนั้นอ่ะ ผมก็คิดว่าอันเนี้ยเป็นเสียงของขลุ่ยที่กลับมาหากอไผ่ผมคิดว่าผมควรจะเป็นตัวของผมเองบ้าง ผมคิดไม่ออกหรอก คนอายุ24 25คิดอะไรไม่ออก ผมก็พยายามคิดว่าวิธีการคิดแบบตะวันออกนั้นเป็นอย่างไร ผมก็ไปศึกษา ศิลปะของเซน ของพุทธศาสนานิกายเซนที่มันมีมากมายอยู่ดาดเดินอยู่ในยุโรป ผมก็ไปดูงานศิลปะของจีน ผมเดินทางไปดูงานศิลปะในพิพิธภัณฑ์กีเม่ของฝรั่งเศสซึ่งของลาวของเขมรของเวียดนามต้นเขาอยู่ที่นั่นผมอยู่ในเนเธอร์แลนด์เนี่ยผมเห็นศิลปะของอินโดนีเซียรากเหง้าของมัชปาหิตและบาหลีแล้วก็อินโดนีเซียทั้งหมดเนี่ยเป็นเมืองขึ้นของเขาอยู่ที่นั่นผมเห็นกรีกโรมอียิปต์ทุกอย่าง ผมก็มาดูของไทยทั้งที่มันอยู่ในปารีสมันอยู่ในโรมมันอยู่ในเบอร์ลินมันอยู่ในอังกฤษผมรวบรวมไว้ทั้งหมดแล้วผมก็มาเขียน พอในปีที่6ครูเขาออกมาประชุมแล้วเขาบอกว่า ดูไอ้ทาสนี่สิตอนนี้มันไปผิดทางเลย คือตอนแรกมันเป็นทาสของฝรั่ง แต่ตอนนี้มันเป็นทาสไทยหรือเป็นทาสตะวันออกแต่สิ่งที่มันทำเนี่ยไม่ใช่งานศิลปะ เป็นการโฆษณาชวนเชื่อของบ้านมันมันเขียนเป็นททท มันเขียนเป็นอสทมันเขียนเป็นองค์การส่งเสริมการท่องเที่ยวประเทศไทย คืองานศิลปะไม่ใช่ว่ามึงจะมาเขียนพุทธรูปมึงจะมาเขียนเรือหงส์มึงจะมาเขียน พระปรางวัดอรุณหรือมึงจะมาเขียนลำไทยเลยไอ้นั่นอ่ะเป็นรูปแบบไม่ใช่เนื้อหามึงจงไปเขียนเรื่องที่เนื้อหาที่เป็นความเป็นตะวันออกมึงเข้าใจไหม พอหลังจากนั้น6 ปีผมบอกตอนเนี้ย ผมไม่เข้าใจหรอกแต่ผมรู้สึกละผมรู้สึกว่าความเป็นตะวันออกเนี่ยอยู่ที่ตรงไหน ตั้งแต่นั้นมาผมก็เก็บข้าวเก็บของแล้วผมก็เดินไปเดินมาอยู่ในยุโรปนั้นอีกปีหนึ่ง พอครบ9 ปีแล้วผมก็เดินทางกลับมาที่ประเทศไทย คุณจะเห็นว่าผมเริ่มต้นเป็นนักเรียนวาดเขียนผมตั้งใจจะมาเป็นครูอย่างพวกคุณเนี่ยแต่วาสนาของผมนั้นมันน้อยต่ำต้อยผมไม่อาจที่จะไปบรรลุถึงการเป็นครูอย่างพวกคุณได้ การที่อยากเป็นช่างวาดรูปอะทำให้ผมเนี่ยไปเรียนศิลปากรซึ่งผมก็ได้แต่มีวิจิกิจฉาคือความฉงนฉงายใจผมก็ไม่รู้ผมก็เรียนที่ต่างประเทศจนในที่สุด ครูก็ชักนำของตัวผมเนี่ยกลับเข้ามาสู่ประตูหัวใจที่แท้ของผมคือผมผลักบานประตูหัวใจของผมไปพบกับจิตวิญญาณว่าผมเป็นใครอยู่ที่ไหนจะทำอย่างไรรู้เหตุรู้ผลรู้ตนรู้ประมาณรู้กาลเวลา ผมก็จึงกลับมาเมืองไทย แล้วผมก็มาเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่ ก่อนที่ผมจะไปเรียนที่ต่างประเทศนั้นนะผมเป็นนักวาดรูปที่มีคนรู้จักตามสมควร ผมเคยชนะรางวัลที่หนึ่งในประเทศไทย ผมเคยเป็นที่รู้จักในประเทศไทย ผมเป็นคนที่ขายรูปได้เป็นฟ่อนย่าในประเทศไทย ตั้งแต่อายุยังไม่ถึง 20 แล้ว เพราะฉะนั้นผมรู้วิธีว่าการทำมาหากินการดำรงชีพ การดำรงตน การดำเนินชีวิตนั้นเป็นอย่างไร เพราะฉะนั้น ผมจึงปฏิเสธที่จะเข้าไปอยู่ในกรงที่จะอยู่เข้าไปอยู่ในระบบอยู่ในอะไรสิ้น ผมต้องการที่จะคิด ผมต้องการที่จะนำเสนอ ผมจึงกลับมาบ้านที่ในประเทศไทย แล้วไปปลูกบ้านผมอยู่ที่เชียงราย แล้วผมก็เริ่มคิดแล้วผมก็เขียน แล้วตั้งแต่นั้นมา เป็นเวลา 55 ปี ผมก็แสดงรูปมา 5 ปีครั้ง 10 ปีครั้งมาจนเรื่อยไป แล้วจนมาถึงทุกวันนี้ แล้วผมก็ประสบความสำเร็จที่ว่า ผมมีสุขภาพกายที่ดี มีสุขภาพจิตที่ดี ผมเข้าใจศิลปะในแง่มุมหนึ่ง เหมือนเพชรที่ถูกเจียระไนแล้วเนี่ยมีตั้งร้อยกว่าเหลี่ยม แต่ผมรู้จักเพียงเหลี่ยมหนึ่ง แต่เหลี่ยมอันนั้นเนี่ยเหมือนกับผมรู้จัก ใบไม้ทั้งป่าเนี่ยผมรู้จักใบไม้กำเดียวในมือผม แต่ใบไม้กำเดียวในมือผมเนี่ยสามารถนำให้ผมเนี่ยข้ามสังสารวัฏ ไปสู่ปรินิพพานธาตุอันเป็นเบื้องปลายของผม ผมก็จึงเพียงพอแล้วรู้จักเพชรซีกเดียว รู้จัก ธรรมะเพียงข้อเดียวที่นำผมไปสู่ความหลุดพ้น แล้วผมก็ดำรงตนอย่างและเยี่ยงคนที่เป็นนักวาดรูปคือ ไม่แตะต้องไม่เสือกกะโหลกเรื่องอะไรของคนอื่น คือ อยู่บ้านแล้วก็เขียนรูปแล้วก็ ทำงานวาดรูปไม่เคยแปรผันไปกับเรื่องอื่นเลย ส่วนที่ว่าผมสร้างบ้านไป 30-40 หลัง ผมไม่ได้ทำหรอก ผมเขียนรูป ผมบอกแล้วว่าผมไม่ทำเรื่องดิเรกชันกิจกรรม ผมไม่เคยแตะต้องเรื่องอันใดอย่างไรอื่น ผมมุ่งอย่างเร็วและแรงและทรงพลังไปสู่การสร้างสรรค์รูป และผมไม่อินังขังขอบว่า ผมจะต้องควรจะลดระดับว่า คนนี้ควรจะเข้าใจไหมคนนี้ไม่ควรจะเข้าใจไหมคนนั้นควรจะเขียนรูปเอาใจอย่างนั้นไหมอย่างโน้นไหมอย่างนี้ไหมเนี่ย ผมไม่ได้สนใจ ผมก็ทำอย่างที่คิดว่า ได้ร่ำเรียนมาแล้วได้เข้าใจแล้วได้รู้สึกแล้วได้อบรมแล้ว มีความคิดคำนึงแล้ว มีประสบการณ์แล้ว มีที่มาของความบันดาลใจแล้ว มีการปะทุอารมณ์ที่แสดงออกเต็มที่แล้ว มีปัจเจกส่วนบุคคลแล้ว รู้เทคนิคอันล้ำเลิศแล้ว ผมจึงดำรงตนดำเนินชีวิตมา อย่างและเยี่ยงนักวาดรูปมา ส่วนกิจกรรมที่เรียกว่าดิรัจฉานกิจกรรมนั้น ผมก็ทำบ้าง เพื่อเป็นการเอื้อให้แก่สังคมซึ่ง ไม่สามารถที่จะดำรงตนอยู่ได้ในสุนทรียภาพ ก็เพียงแต่ว่าทำให้ตั้งเป็นมูลนิธิขึ้นมาบ้างทำบ้านให้ผู้คนได้ไปดูศิลปะบ้าง เพราะฉะนั้นผมจึงทำทั้งจิตรกรรมประติมากรรมสถาปัตยกรรมวรรณกรรมและนาฏกรรม อยู่ในเมืองส่วนตัวของผม ซึ่ง มีที่ทางประมาณสัก 200 ไร่ ผมก็สร้างบ้านสร้างช่อง แต่ผมไม่ได้สร้างบ้านหรอกผมวางผังเอาไว้ แล้วผมก็มีเงินเป็นฟ่อนย่าจากการที่ผมเขียนรูปแล้วผมแสดง แล้วมีผู้คนจำนวนหนึ่งศรัทธาจริต แล้วก็ซื้อรูปผม ด้วยราคาเพราะอันพอสมควร แล้วผมก็เอาเงินอันพอสมควรผมนั้นมาทำงานอย่างที่ผมว่าเนี่ยคือทั้งจิตรกรรมประติมากรรม